สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมสินค้าเตรียมจะส่งกันนะคะ ตัวนี้ อิเซกิ NT ห้าห้าสี่ ค่ะ อุปกรณ์นะคะ มีไมมี่ดันดีน่า มีตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่ แล้วก็มีผานพรวนใหม่นะคะ ตัวนี้เตรียมจะส่งกันค่ะ จอดหล่อๆรอทีมขนส่งอยู่นะคะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยนะคะ ที่หนองกรดเมืองนครสวรรค์ค่ะ คุณพี่วิรัตและครอบครัวไว้วางใจสั่งจองเอาไว้คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าขอสวยเดิมไม่ต้องเก็บสีเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ เพิ่งล้างขึ้นมาใหม่ๆเลยค่ะ งามเดิมมากๆนะคะสำหรับคันนี้ สวยๆเลยนะคะ เตรียมจะส่งกันแล้วค่ะ ทีมขนส่งมาขึ้นช่วงเย็นนะคะสำหรับคันนี้นะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่วิรัตและครอบครัวมากๆนะคะ รถสวยรถเดิมรุ่นนี้มีเข้าอีก สองสามคันนะคะ ห้าห้าสี่ แล้วก็มี ห้าสี่ศูนย์ เข้าด้วยนะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชรค่ะ มีบริการจะส่งทั่วประเทศนะคะ สามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้เลือกอุปกรณ์ได้นะคะ อุปกรณ์นะ ผานไถโรตารี่นะคะ ตัดหญ้านะคะ พันบุกเบิกนะคะ เรามีครบนะคะ สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะ ขอบพระคุณค่ะ